และดูดวงตัวอย่างเรือนดูตัวอย่างประกอบอีกนะครับดูตัวดูดวงดวงต่อไป นะดูไปเรื่อยนะครับจับสถิติและจดจำว่าลองเปรียบเทียบดูนะลองเปรียบเทียบดู มาดู ภาพที่สามของของบทเรียนนะฮะอันนี้ อันนี้ผมไปจากพื้นดวงให้นะจริงๆมันมีดวงวันที่เขาถูกประหารชีวิตที่เราเคยเรียนไปแล้วอะไรไปแล้วนะฮะมันมีนะอันนี้ก็จะเห็นอรินะฮะ เฉลียวปทุมรสนี่เป็นดวงที่ดวงครูที่เรา รู้เรื่องราวดีอยู่แล้วเพราะมาผมยกตัวอย่างเป็นดวงครูบ่อยมากๆเลยสำหรับดวงชะตาดวงนี้ ทำไมถึงถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกต้องเป็นศัตรูฮะศัตรูแต่ชาติปางไหนไม่รู้จะเป็นกรรมเก่าเขาหรือเปล่านะฮะคือเขาต้องถูกใส่ร้ายป้ายสีและเป็นกรรมปัจจุบันมีการขัดแย้งอะไรก่อศัตรูอะไรที่ไว้ขนาดไหนถึงต้องถูกร้ายป้ายสีและไม่ใช่เขาคนเดียว นะครับ นะเพื่อนร่วมงานอดีตเพื่อนร่วมงานก็ได้ตอนนั้นเขาออกจาก จากจากวังไปแล้วนะ นะเราออกราชการไปแล้วไปแล้วด้วยนะฮะยังยังยังโดน นะฮะรู้สึกจะลาราชการไปแล้วพ้นตำแหน่งหน้าที่ไปแล้วอ่ะเขาเคยเป็นราชเลขานุการของรัชกาลที่แปดนะฮะ นะครับเรื่องของเรื่อง นะก็เลยพ้นไปแล้วแต่ต้นห้องจริงๆนายชิดกับนายนายบุตรเนี่ย ปัทมสลินเนี่ยนะฮะนายชิดกับนายบุตรปัทมสลินเนี่ย สองคนนี้ต่างหากที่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 เป็นต้นห้องของรัชกาลที่แปด นะครับคอยดูแลอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นจะเห็นง่ายอนุดวงของคุณคุณเฉลียวเนี่ย นักศึกษาจะเห็นแล้วนะฮะ ดูดูลัคนาก่อนฮะ อรินะอาทิตย์โอ้โห อาทิตย์เจ้าเรือนอรินะครับ กลุ่มรักนะฮะ เสร็จแล้วดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวอะไรฮะอริโลกธรรม ก็กลุ่มรักอีก นะครับอันนี้โดนสองเด้งเลยนะฮะ แถม เป็นไงฮะดูกระแสดาวศุภเคราะห์เลยฮะ ดูกระแสดาวศุภเคราะห์สิ นะพุธเนี่ยครับเป็นศุภเคราะห์อ่ะ อ่ะเป็นศุภเคราะห์ถ้าพูดถึงพุธให้คุณกับอาทิตย์เนี่ย อริเนี่ยก็พูดศุภเคราะห์ ถ้าพูดถึง อาทิตย์ให้คุณกับพุธซึ่งพุธเป็นดาวเจริญอริโลกธรรมนะฮะเห็นไหมเราจะเห็นนะฮะ นะฮะก็ก็ต่างต่างที่แบบ ด้วยกัน ถ้าคุณเอาสองตัวนี้ไปรับกระแสที่เจริญศุภเคราะห์อื่น ศุกร์ โอบหน้าพฤหัสโอบหลังจันทร์โยกหลังเห็นไหมคุณนักศึกษาเห็นไหมฮะ แบ็คคัต จตุโกณ ได้รับกระแสที่ดี อริเนี่ยพอรับกระแสที่เจริญศุภเคราะห์หลายดวงเนี่ย นะ มัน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 มีกำลังกล้าแข็งเห็นไหมฮะ มันให้โทษ โทษรุนแรงมาก นะครับ นะให้โทษรุนแรงมากๆเลยที่เราเห็นอย่างนี้เราก็เข้าใจแล้วพื้นดวงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงใส่ร้ายป้ายสี ถึงถึงถึงทำไมเอาอะไรถึงตายจะไม่ตายได้ไงคุณดูดิ ดาวศุกร์แล้วเจริญมรณะเลยนำหน้า เห็นไหมฮะเขาบอกอุ้ยอาจารย์มรณะนำหน้าอริเนี่ย ศัตรูทำอะไรไม่ได้นี่ไง ตายตายศัตรูเห็นไหม ใครบอกศัตรูทำอะไรไม่ได้อะตัวอย่างดวงครูเราเห็นไหมล่ะ ทฤษฎีว่าไว้ผิดตรงไหนล่ะ เห็นไหมฮะ เออมันไม่ใช่นะฮะ นักศึกษาครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นในดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าเผื่อดาวเจ้าเรือนอริเจ้าเรือนมรณะวินาศนะถ้าเกิดมันเจอกระแสดาวศุภเคราะห์ในพื้นดวงอย่างเงี้ยนะฮะเรียบร้อย แล้วอย่าลืมดาวพุธอริโลกธรรมด้วยอังคารมรณะโลกธรรมหรือดาวเนปจูนมรณะโลกธรรมวินาศนะโลกธรรมด้วยที่มาใช้พิจารณา นะเราใช้พิจารณาหมดนะฮะอันนี้นะเราจะเห็นเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลย เรียบร้อย นะครับ สาเหตุ สาเหตุนะ ผมว่า แต่ว่าเรื่องงานมันก็ไม่น่าจะใช่ นะครับชื่อว่าเรื่องงานเป็นเหตุเลย ขัดแย้งกับเรื่องงานเขามีปัญหาขัดแย้งกับรัชกาลที่แปดอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็ลาออกไป แต่ก็นั่นไม่น่าจะ มันอาจจะเป็นมูลเหตุนิดๆหน่อยๆไหมมั้ยคือคนมันจะหาเรื่องอ่ะมันก็หาเรื่องอะไรได้อะไรนิดหน่อยๆมันก็เอามามันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตได้ นะ นะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยนะฮะ นะ ดาวดาวดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของเขาเนี่ย นะเจ้าเรือนการงานของเขาเนี่ยนะครับ อยู่ในภพวินาศนะ นะในพื้นดวงของวินาศนะ ก็จะเห็นว่าได้รับกระแสจากดาวศุภเคราะห์ทุกดวงการงานเขาดีเห็นไหมฮะ การงานเขาดี ทำงานในรั้วในวังวินาศนะกรรมะวินาศนะเนี่ยทำงานในที่ละโหฐานที่เฉพาะส่วนตัวอยู่ในรั้วอยู่ในวังอยู่ในที่จำกัดเขตที่หวงห้ามใครเข้าออกลำบากเห็นไหมฮะ แล้วก็รับแสงดีจากศุภเคราะห์นะฮะ นะอย่างนี้นะครับนะพุทธหัสแบ็คคัตตีโกนถึงคุณเห็นไหมฮะอ่า นะจะมีดาวอาทิตย์พุธ นำหน้าโอบหน้าจันทร์โอบหลัง ใช่ไหมฮะอ่าศุกร์ นะฮะศุกร์โยกหน้าเห็นไหมฮะคือการงานเขาดีอะไรก็ดี ถ้าการงานเขาถูกเบียนเนี่ยก็ถูกเบียนมา ก็อย่างน้อยดาวอริเนี่ย ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริเดินนำหน้าดาวเจ้าเรือนการงานก็ต้องมีปัญหาเรื่องการงานแน่นอนเขาเดินไม่ออกจากงานไปไงพึงพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปไง มีปัญหากับผู้ใหญ่อาทิตย์คือดาวผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ เออนะมีแรงกดดันกับผู้ใหญ่ด้วยมีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรด้วย คือเขาเป็นพวกของปรีดี พูดง่ายๆคือ คนเฉลียวเป็นพวกของปรีดี ซึ่งไปปฏิปักษ์กับจอมพลป นะครับ พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี้มาปุ๊บปรีดีเจอปัญหา ถูกปรีดีก็ต้องต้องหนีอ่ะต้องหนีต่างประเทศนะเพราะมีการปฏิวัติมีการโค่นล้มอำนาจปรีดี พอปรีดีหมดอำนาจปุ๊บทีนี้เขาก็ต้อง ใช่ไหมเขาก็ไล่เบี้ยก็ยัดข้อหาปรีดีฆ่าในหลวงซะเลย ใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นพวกปรีดีก็เลยเจอข้อหาเพื่อนผมถึงใจก็เลยข้อหาสมรู้ร่วมคิดกันฆ่าในหลวงด้วย ก็เลยโดนกันหมดนะฮะ ฮะคนใกล้ชิดก็โดนกันหมดคนเป็นที่ปรีดีเนี่ยโดนหมด นะโดนสองคนนะแพ้รับบาปหมดทั้งสามคนแพ้รับบาปหมด จริงๆแล้วนายบุตรกับนายปัดเนี่ยนะครับเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะจริงๆแต่ก็โดนหมดนะฮะ อ่าใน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 บุตรนายปัด นายบุตรปรัสลินกับนายชิดเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยก็โดน เฉลียวยิ่งเออเฉลียวปทุมรสยิ่งไม่เกี่ยวเลยฮะ ออกไปแล้วด้วยนะฮะลาออกราชการไปแล้วไปอยู่บ้านอะไรหรือไม่เกี่ยวเลยนะ ที่เกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุด้วยแต่นายนายชิดกับนาย นายบุตรไม่อยู่ที่เกิดเหตุ นะฮะเพราะเราจะเห็นเนี่ยดวงชะตาเห็นไหมดูเป็นเป็นเรื่องที่ ถ้าถามเรื่องผมว่าการคนที่เราถูกใส่ร้ายไปถึงตายเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเก่าไหมนักศึกษาลองเช็คดูกรรมเก่าดู เป็นเรื่องกรรมเก่าไหมครับ ดูก่อนเนี่ยอริเนี่ย พุธอาทิตย์ดาวที่เหลืออริเนี่ย นะครับเป็นดาวที่อยู่ใน อริเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ว่าเป็นภพคังดาวอะไรนะเขาเรียกอะไรรับฟ้าภพรับฟ้าภพที่สองของภพที่หกเนี่ยเป็นภพรับฟ้านะฮะ ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แล้วมากลุ่มรักนะแล้วมากลุ่มรักนะครับถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ กับดวงชะตาในเป็นเรื่องของกรรมเก่า นะฮะ ทีนี้ไอ้ดาวพุธเนี่ยเป็นปัตตนิเป็นประปัตตนิก็คือฝ่ายตรงข้ามอริก็ทำเหมือนกัน มันเป็นประ นะฮะ นะมันก็จะเห็นว่า มีปัญหานะครับศัตรูเนี่ยนะ คืออย่าลืมนะตอนที่เขาถูกศัตรูเล่นงานเนี่ย ศัตรูเล่นงานแบบเปิดเผยเนี่ยคือยัดข้อหาให้เลย เป็นโจทก์เป็นจำเลยเลย นะนี่คือปัตตนิอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นะเพราะนั้นบอกว่าเนี่ยก็ให้โทษฮะ นะดาวประกลุ่มดาว นะครับกลุ่มลัคนาชีวิตก็มีปัญหาจากเกิดการ แตกหักฉีกขาดขึ้นมาได้อะไรได้ นะครับเส้นประเนี่ยคือเส้นฉีกขาดแตกหักเห็นไหมฮะ ไม่ปฏิปต่อ ขาดช่วงขาดตอนนะของเราอย่างนั้นนะฮะ นะเพราะเราจะเห็นว่าดวงชะตาของเขายิ่งสุขมรณะเนี่ยนะ มันชัวร์เลยมันมันนำมันทำมันถึงตายได้เกตเนี่ยคือตัวเจ้ากรรมนายเวรอีกตัวหนึ่ง นะและเกตคือพันธุด้วยนะฮะ นะเจ้าเรือนพันธุ ผมก็ไม่รู้นะว่า กรรมพันธุตรงเนี้ยคือพวกเนี้ยอย่างอย่างในชิปเนี่ยผมรู้แน่นอนฮะ เพราะว่า บรรพบุรุษของเขาเคยใส่ร้ายป้ายสี ราชการแต่แต่ ลูกพระเจ้าตากเจ้าฟ้าเหม็นนะฮะ คือ เจ้าพระยาบดินทร์เดชาหรือนาย สิงห์สิงหเสนีเนี่ยซึ่งเป็นต้นตระกูลสิงหเสนีเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ฆ่ากบฏอีกาคาบข่าวอ่ะ เจ้าฟ้าเหม็นให้ต้องโทษประหารชีวิตแล้วลูกๆถูกประหารชีวิตหมดเลยอ่ะ นะลูกหกคนลูกชายหกคนจับส่งน้ำหมดเลยเล็กๆอ่ะ นะกรรมมันนั้นอ่ะมันก็เลยตกมาถึงลูกหลานนะพันธุนะฮะมันสืบทอดมาจาก ปู่ย่าตายายพ่อแม่นะฮะมันมันไล่มาเลยนะฮะ เห็นไหมฮะมันไล่มาสืบเชื้อสายมาเห็นไหมครับเนี่ย เรื่องผมไม่รู้วันนี้ผมไม่รู้นะแต่รู้แล้วเป็นเรื่องของกรรมเก่ามากกว่าเพราะกรรมปัจจุบันต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายหรืออะไรยังไงดีนะเราจะเห็นนะฮะ ในในในดาวที่ลอยเหนือฟ้าเนี่ย มันจะมีดาว พฤหัส กับดาวจันทร์ นะครับซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์สองตัวนะฮะ แล้วก็มีดาวเสาร์กับดาวมฤตยู นะครับถ้าเราจำแนกดาวมาเนี่ยนะครับ เสาร์เนี่ยคือจุดประกำกำเนิดละ นะครับ เขาเกิดมาจากตระกูลที่ดีฮะนะครับนะ นะ เสาเสาคุมดาวจันทร์ถึงแม้เสาจะเป็นเป็นเป็นกับเป็นเป็นอะไรนะเสาจะเป็นจันทร์จะเป็นเป็นประอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออในกรณีที่ดาวคู่เกษตรกลุ่มกันนี่นักศึกษานักศึกษาต้องเข้าใจอย่างนะว่า จันทร์ไม่ได้ไปเบียนเสานะ เสาต่างหากที่เบียนจันทร์ นะฮะแต่คู่นี้มันจะผนึกกำลังกันทำความเดือดร้อนให้กับภพลาภะ เท่านั้นเองฮะภพที่มันอยู่หรือมันไปตีโกนถึงดาวไหนเนี่ยมันจะให้โทษดาวนั้นก็เท่านั้นเอง นะเป็นคู่เกษตรที่มันถ้ามันจะให้โทษนะฮะ นะเราจะให้โทษนะคืออย่างนี้ถ้าเป็นบาปเคราะห์เนี่ยนะครับจะเบียนดาวสุภเคราะห์กรณีที่เทศจันทร์ที่เรือปุตตะ ใช่ไหมฮะ นะจันทร์เป็นปะ บริวาร นำความเดือดร้อนนำ เรื่องราวเดือดร้อนทุกข์ร้อนทุกข์ใจนำอันตรายอะไรมาให้เนี่ย ไม่ค่อยดีบริวารไม่ค่อยดี ซึ่งถ้าเดือดร้อนเพราะบริวารนะฮะ ถ้าจะนับอายุกันแล้วนะฮะ นายชิด กับนาย นายนายนาย นายบุตรเนี่ยสองคนนะฮะสองคนนี้เป็นลูกน้องของ ของเฉลียวนะ เฉลียวแก่กว่าที่สุดนะฮะเฉลียวอายุมากกว่านะฮะเฉลียวตอนที่ถูกยิงเป้านี่ห้าสิบกว่าห้าสิบหกเฉลียวก็รุ่นราวคราวเดียวกับเผ่าวิยานนท์นะเป็นเพื่อนกันด้วยฮะ เป็นเพื่อนกับทิบดีเผ่าด้วยฮะรุ่นนั้นนะฮะ แต่ นายนายบุตรนายปัดนี่ยังแค่สี่สิบกว่า ในเก่งก็สี่สิบกว่านั่นเองนะฮะถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะยังอ่อนกว่ากันเป็นสิบสิบปีนะฮะเออนะฮะตอนที่ตอนที่ถูกยิงเป้าอ่ะ นะครับเพราะเราจะเห็นนะเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย นะเพราะเราจะเห็นว่าเนี่ยบริวารผมก็ไม่รู้นะคำให้การเออยังไงเนี่ยไปซัดทอดท่าไหนถึงกระเดือดร้อนไปด้วยอันนี้ผมไม่ผมจำไม่ได้ละการคำให้การอะไรต่างๆทำไมถึงไปดึง ดึงเฉลียวมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยผมก็ไม่รู้ นะจริงๆไม่น่าไม่น่าเลยคืองานเนี้ยเฉลียวไม่แบบ ไม่น่าเลยจริงๆอ่ะคือตัวเขาเองเขายังมั่นใจนะว่าเขาจะจะรับพระราชทานอภัยโทษ ถวายฎีกาแต่ไม่นะยกฎีกาเป็นการยกฎีกาหมดเลยฮะ นะครับ คือไม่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 ทูลเกล้าถวายฎีกา นะครับไอ้จพลปเนี่ยตัวดีนะฮะคือจับไปให้ตายไปข้างหนึ่ง แต่เรื่องของเรื่องก็เป็นเท่านี้ นะเพราะเราจะเห็นเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยประกำกำเนิดเป็นเกษตรลาภะเนี่ยนะครับ นะเกษตรลาภะเนี่ยถือว่าเกิดในชาติตระกูลที่ที่ดีในที่ดีนะฮะนะฮะแล้วดาวจันทร์นะพันธุเห็นไหมฮะเป็นดาวกรรมกรรมพันธุอยู่แล้วนี่ ใช่ไหมฮะเป็นพันธุโลกธรรมอยู่แล้วใช่ไหมฮะอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นชาติตระกูลที่ดีอะไรที่ดี นะฮะไม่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 คนไม่ใช่คนแบบว่าไม่มีการศึกษาหรือไม่มีชาติตระกูลอะไรต่างๆยังจะเห็นดาวพฤหัส นะเดินนำหน้าอาทิตย์พุธ เดินนำหน้าเห็นไหมฮะโยกหน้าศุกร์เห็นไหมฮะจตุโกณเราก็จะเห็นชัดเจนเสาร์นี่นอกจากเป็นเกษตรแล้ว นะครับนางได้รับคือกรรมดีเขามีกรรมดีติดตัวมาอะไรมาชาตินี้เขาไม่ได้ทำกรรมชั่วอะไรถ้าที่มองมองดู นะครับแต่ที่ต้องเดือดร้อน อะไรต่างๆนะฮะก็อย่างว่านะฮะเป็นเป็นกรรมแต่อดีตนะสรุปแล้วเป็นกรรมแต่อดีต นะเราจะเห็นเลยนะฮะ นะฮะ เพราะว่าในจุดกรรมกำเนิดของเขาเนี่ยนะครับคือดาวแบ็คคัสกับพลูโตเนี่ย ก็ดูให้ดีนะฮะแบ็คคัสเองพลูโตอ่าแบ็คคัสอยู่ไหนแบ็คคัสพลูโต อ๋อเนปจูนนะครับ เนปจูนที่เป็นเจ้าเรือนรักจุดที่พี่นารักกับกำเนิดนะครับแล้วก็แบ็คคัสกับพลูโตเนี่ยเป็นดาวที่พี่นากำกำเนิดร่วมกันนะฮะจะอยู่ในภพอะไรฮะจะจะอยู่ในภพสหัชชะภพพันธุซึ่งเป็นภพเกี่ยวกับรับฟ้าหมดเลยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นบาปเคราะห์ใช่ไหมบาปเคราะห์พลูโตก็บาปเคราะห์เนปจูนก็บาปเคราะห์ นะครับกรณีอย่างเงี้ยนะฮะมันเลยทำให้ทำให้เขาเนี่ย นะ ไปพบปัญหาพบอุปสรรคต่างๆนะครับผมว่ามาจากกรรมแต่อดีตนะ นะ หรือกรรมจากบรรพบุรุษทำไว้ก็ไม่แน่ใจอันนี้นะผมผมผมไม่รู้นะผมไม่รู้ประวัติของเขาจริงๆแล้วอย่างไรไม่เหมือนอย่างนายชิตเนี่ยรู้แน่นอน นะครับโอเคครับ ตรงนี้เราคงจะผ่านนะแล้วจะเห็นง่ายๆคือที่เราเรื่องเป็นดวงครูเห็นว่าถ้าเผื่อดวงชะตาดวงอะไรก็แล้วแต่นะครับเจ้าเรือนอริ เจ้าเรือนอริ ถูก แบบว่าอะไรอ่ะมีกระแสดาวสุภเคราะห์เสริมมากๆให้คุณมากๆแม้ทั้งดาวมรณะเองอ่ะดูดาวมรณะเป็นไงฮะดาวศุกร์มรณะก็มีกำลังดีไหมฮะแต่กำลังเสริมจากดาวสุภเคราะห์หลายดวงเห็นไหมอ่าดูพร้อมกันก็ได้ศุกร์นะเห็นไหมฮะ ศุกร์มันเป็นประ ใช่ไหมครับก็ดูนะฮะมีแบ็คคัตโยกหน้ามีพฤหัสโยกหลัง เห็นไหมฮะ แล้วมีดาวจันทร์ ใช่ไหมฮะจตุโกณ ถ้าเผื่อนับดาวอาทิตย์กับพุธซึ่งเป็นปิดทองหลังพระด้วยเห็นไหมทุกดวงเลย เห็นไหมครับ นะฮะ ทีนี้อาทิตย์กับพุธตรงนี้ปิดทองหลังพระได้ไหม ได้ไหมครับนักศึกษา ตัวมันเองดึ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 ง ดึงดึงพวก ที่เป็นสุภเคราะห์ด้วยกันมามาช่วยมันได้ไหม คุณสุศักดิ์ผมตอบไว้ว่ายังไงตรงนี้
สุภเคราะห์ดึงได้อาจารย์
ตัวเองเป็นสุภเคราะห์
ตัวเองสุภเคราะห์แต่ว่ามีสุภเคราะห์
และจะดึงดาวที่อยู่ข้างหลัง ที่เป็นทองหลังพระ
กุมตัว เพราะนั้นเอาสุภเคราะห์ที่ตัวกุมนั้นเป็นตัวดึง
แต่ทีนี้ไอ้ดวงที่กลัวกลุ่มเนี่ยมันมันเป็นดาวเกตที่ไม่ใช่สุภเคราะห์ กรณีนี้จะดึงได้ไหม
ถ้าเป็นดาวเกตดึงไม่ได้อาจารย์
ดาวเกตดึงไม่ได้ใช่ เพราะดาวศุกร์มันจะดึงดาวที่กับพุธได้ไหม
ตัวดาวศุกร์เองใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวดาวศุกร์เองดึงไม่ได้ฮะ
ดึงไม่ได้นะตัวเองดึงไม่ได้ตัวมันเองดึงไม่ได้นะฮะ นะฮะ นะตัวตัวเองดึงตัวเองไม่ได้นะฮะอันนี้อันนี้สำคัญมากคือทำความดีที่คนเห็นนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ นะ เพิ่มไอ้ตัวที่มากุมเนี่ยเป็นดาวเกต นะครับแต่นี่เราเห็นว่าดาวศุกร์เองนะฮะดาวศุกร์ดาวเจริญมรณะถึงแม้มันจะเป็นประนะฮะแต่อย่าลืมนะตอนที่เขาถูกยิงเนี่ยเขาอายุห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดปีผมจะไม่ได้นะวันที่ไหนนะแต่ช่วงอายุเกือบเกือบหกสิบแล้วล่ะ นะฮะต้องไปไปดูในสถิติวันที่เขาถูกถูกยิงเป้าแล้วมีดวงชะตานะอีกทีหนึ่งเราจะเห็น นะครับเพราะนั้นบางทีเนี่ยเกตเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรนะฮะต้องบอกที่กรรมเก่าเนี่ย นะ นะผมก็ไม่ทราบนะเป็นอะไรเนี่ยมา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 สุขไหมก็เป็นกรรมเก่ามานะทำถึงต้องตายอย่างศัตรูมันจะถึงเรื่องกันนะฮะมานะฮะ นะฮะ เออ พลูโต พลูโตคือกรรมโลกธรรมตัวนึงคือตัวกรรมกำเนิดตัวหนึ่งใช่ไหมฮะแบ็คคัสเป็นกำเนิดเนปจูนเองก็กรรมกำเนิดเนี่ยนะจะจะจะไปอยู่ในจุดของกรรมเก่าคือกับรับกรรมเก่ามาตัวเองเนี่ยรับกรรมเก่านั่นเองที่ที่เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ยนะครับที่จะต้องเป็นต้องตายไอ้ดาวผมบอกไว้ใช่ไหมว่าดาวที่ส่งผลรุนแรงและแก้ไขยากที่สุดคือดาวที่อยู่ในภพกรรมเก่าถ้ามีดาวบาปเคราะห์นะหรือดาวร้ายๆเนี่ยคุณดูสิศุกร์ก็มรณะ เกตก็คาดร้ายพลูโต ก็บาปเคราะห์เนปจูน ก็บาปเคราะห์ไหมบาปเคราะห์คาดร้ายเนี่ยบาปเคราะห์ที่ร้ายด้วยนะฮะจูนเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เขายากที่จะหลีกเลี่ยงเลยนะฮะ นะครับส่วนดาวที่กรรมปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเช่นดาวเสาร์ นะครับ ดาวเสาร์คือการงานอาชีพนะที่ต้องรับผิดชอบต้องแลกก็เจริญรุ่งเรืองดีอะไรดีเห็นไหมฮะอ่านะชาตินี้ก็ทำงานดีอะไรดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ดวงดาวจันทร์คู่เกษตรมามันก็ขัดกันอยู่ฮะเป็นปะ มันเลยขัดทำให้เขาการงานเขาเดือดร้อนพลิกผันงัดงานเล่าราชการนะ ผมนึกว่าถ้าจะผิดลาราชการ นะเราเอาราชการเป็นราชการนุการแล้วกลับไปอยู่บ้านคือเกษียณอายุก่อนนะงั้นเถอะน่าจะเกษียณแล้วการเมืองอดีต แต่ที่สุดก็เห็นไหมไม่รู้ท่าไหนฮะ เปิดข้อหาไอ้เพราะไอ้เคว่าเป็นเป็นปฏิปักษ์กับรัชกาลที่แปดไงก็ก็ดึงขึ้นมาสมเหตุสมผลหน่อยว่าสาเหตุเพราะโกรธเคืองอ่ารัชกาลที่แปดคุณไปอ่านดูนะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยดึงมาเข้าร่างแหสองคนเป็นผู้ตกร่วมคิดเพราะทำงานร่วมกันมาก่อนใกล้ชิดกันมาก่อนก็เลยโดนเลยฮะสามคนนึกออกไหมฮะมันเป็นลักษณะอย่างนี้ นะ จะเรื่องของบริวารเรื่องของพรรคพวกความเดือดร้อนมาให้หรืออะไรต่างๆเรื่องงานเนี่ยนะครับทำเรื่องต่างๆเรื่องกรรมเก่าแต่อดีตนะมาพัวพัน นะเอาละครับเรามาดูดวงต่อไปเลยนะครับไม่เสียเวลา